คุณอภิสิทธิ์กำลังต้องกำลังจะบอกว่าการเมืองเนี่ยมันจะต้องสร้างสรรค์ ไม่ใช่การเมืองที่แอบซ่อนแล้วก็ปกปิดที่เราเรียก
โปร่งใสอ่ะต้องโปร่งใส
ต้องโปร่งใสหรือมองอีกคำหนึ่งก็ได้ว่ามันไม่สร้างสรรค์
ครับ
ตกลงก็มาถึงประเด็นที่ผมตั้งไว้แต่ต้นว่าคุณอภิสิทธิ์เคยพูดว่าการเมืองแบบนี้มันไม่ค่อยสร้างสรรค์
ครับ
อะไรคือสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์นึกถึงบ้างครับว่าการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์
ผม
นอกจากเรื่องเมื่อกี้นี้
ไม่ไม่ผมพูดถึงการเมืองที่สร้างสรรค์ดีกว่า
ครับ
ไอ้ที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ยตอนนี้ก็เห็นกันอยู่เยอะวิจารณ์กันอยู่เยอะทั้งหน้าหนังสือพิมพ์นี่ก็คงไม่พูดละ
หมายถึงพลังดูดอะไรพวกนี้
นั่นแหละครับก็พูดไปเยอะแล้วไม่ไม่พูดอีกแล้วคือผมกำลังจะบอกว่าการเมืองของไทยถ้าจะก้าวไปข้างหน้า เราคาดหวังอะไร นะครับเราก็คาดหวังอยู่สองสามเรื่องเท่านั้นเอง เรื่องที่หนึ่งคือเป็นการเมืองที่แก้ปัญหาของประเทศได้ เรื่องที่สองก็คือเป็นการเมืองที่ลดความขัดแย้ง เรื่องที่สามก็คือ เอ่อเป็นการเมืองที่ สุจริต นะครับก็คือ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆเนี่ย เหลือน้อยที่สุดหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือหมดไป นะครับ สามเรื่องนี้คือการเมืองที่ผมคิดว่า สังคมไทยกำลังคาดหวังแล้วก็อยากจะเห็น ให้เกิดความสร้างสรรค์ขึ้น ก็ถามว่าแล้วมันจะต้องทำกันยังไง ข้อแรกบอกการเมืองต้องแก้ปัญหาของประเทศให้ได้เนี่ย ผมก็ถึงพยายามเรียกร้องว่าวันนี้ ทำไมเราถึงมาหมกมุ่นอยู่กับว่า ใครจะเป็นพวกใครจับมือใครไปเอาใครมาอยู่ตรงไหน มากกว่าที่จะบอกว่า ตกลงคนที่จะเสนอตัว เข้ามาสู่การเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมองปัญหาประเทศยังไง
อืม
และมีแนวทางการแก้ปัญหาประเทศนั้นอย่างไร มันจะสร้างสรรค์กว่าเยอะถ้าแทนที่จะต้องมาตอบตอบโต้กันในเรื่องที่เราเห็นกันอยู่ขณะนี้ถ้าเรามานั่งพูดกันว่าตกลง สมมุติเอาเรื่องระบบราชการก่อน แต่ละฝ่ายคิดยังไง มีใครบ้างสนับสนุนการกระจายอำนาจไปถึงขั้นที่จะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดมีใครบ้างที่มองว่าการเมืองมันต้องระบบราชการต้องรวมศูนย์เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในส่วนกลาง
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับหรือเศรษฐกิจอย่างเมื่อสักครู่นะครับที่เรามานั่งถกกันเรื่องแจ็คหม่าเนี่ยเอาตกลงเรามีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของทุนต่างชาติขนาดใหญ่จะจัดการกันอย่างไรนะครับเรามีปัญหาเยอะเทคโนโลยีสังคมสูงวัยระบบการศึกษาที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในขณะนี้เนี่ย
อืม
ทำไมเราไม่เอาการเมืองเนี่ย มาเป็นเรื่องเหล่านี้มาถกเถียงกันในเรื่องเหล่านี้นั่นประเด็นที่หนึ่งใช่ไหมครับประเด็นที่สองก็คือว่า
ประเด็นที่หนึ่งสรุปก็คือเพื่อแก้ปัญหาของประเทศและดูทิศทางของประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือคือการเมืองมันมีไว้เพื่อแก้ปัญหาของประเทศมันไม่ได้มีไว้เพื่อ
อืม
ว่าใคร
แย่งชิง
แย่งชิงกันอยู่อย่างนั้นนะครับผมถึงบอกว่าที่หงุดหงิดมาตลอดก็คือว่า ทำไมผู้มีอำนาจในปัจจุบันเนี่ยชอบมองว่า การเมืองเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่จะมาแข่งกันตอนเลือกตั้ง
อืม
ไอ้เรื่องอื่นรู้สึกไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะแล้วก็มาบอกว่าเนี่ย ทำตามกฎหมายที่เขียนมาเนี่ยเพื่อแข่งขันกันในการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ได้เอาเรื่องของสาระว่าแข่งขันกันเรื่องอะไรอย่างไรมาทีนี้มาประเด็นที่สองบอกเราไม่อยากให้การเมืองขัดแย้งกัน
อืม
พอเราไม่อยากให้การเมืองขัดแย้งกันเนี่ยผมก็มองอีกอะว่าถ้าเราเอาเรื่องของปัญหาประเทศเป็นตัวตั้งเนี่ย มันก็น่าจะลด ความขัดแย้งลงได้
อืม
นะครับแต่ว่าพอเราทำการเมืองเป็นเรื่องของบุคคลไง คนนั้นกับคนนี้คนนี้กับคนโน้น มันก็แนวโน้มก็คือในที่สุดมันก็เป็นเรื่องพวกพอเป็นเรื่องพวกปั๊บเอาแล้วพวกเราพวกเขา มันก็เกิดความขัดแย้งกันอีกเพราะฉะนั้น ถ้าเราหมุนการเมืองกลับมาสู่เรื่องของประเด็นเนื้อหาสาระ นะครับ มันอาจจะทำ
อ้างได้ไหมว่านี่เป็นวัฒนธรรมของเรา วัฒนธรรมของไทย เพราะว่าเราก็เคยดูดเราก็เคยชวนคนย้ายพรรคมาอยู่ที่ตรงโน้นมาอยู่ที่ตรงนี้
ไอ้ไอ้คำว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันแหม เราก็ใช้แบบหลวมๆใช่ไหม
อืม
ปกติวัฒนธรรมน่าจะต้องเป็นสิ่งดีเจริญงอกงามใช่ไหมครับแต่ว่าอะไรที่เคยทำทำกันมาเนี่ยถ้าจะนิยามว่าวัฒนธรรมเป็นอย่างนั้นผมก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นวัฒนธรรมบางอย่างก็ต้องเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมอย่างรุนแรงหรือยกเลิกวัฒนธรรมนั้นไม่งั้นก็คือ คือเราจะเอาทั้งสองอย่างไม่ได้นะคือวันหนึ่งเราบอกอยากให้การเมืองมันดีเป็นการเมืองใหม่การเมืองก้าวหน้าถึงเวลาเรามาบอกว่าเฮ้ยก็เคยทำทำกันมาเป็นวัฒนธรรมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยก็ต้องทำอย่างนี้ต่อไป
อืม
จะเอาทั้งสองอย่างไม่ได้ก็ต้องเลือกเอาถ้าคิดว่าอยากจะอนุรักษ์แบบเดิมๆก็ต้องยอมรับสภาพว่าทุกอย่างก็จะเป็นแบบเดิมๆแต่ถ้าอยากจะได้ของใหม่ก็ต้องกล้าที่จะบอกเฮ้ยบางเรื่องที่เคยทำกันมาต้องเลิกทำแล้ว
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจะลดความขัดแย้งเนี่ยผมก็ผมก็ยืนยันนะมีตัวอย่างว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มี คนที่พรรคประชาธิปัตย์ ส่งไปในเวทีต่างๆอ่ะเพราะเราพูดคุยกันแล้วก็บอกเอาไปเป็นตัวแทนหน่อยในการพูดที่เรียกว่าประชาธิปัตย์ยุคใหม่อะไรต่างๆเขาก็ไปเจอกับนักการเมืองที่ก็บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งในภาพบอกอยู่คนละขั้วกัน
อืม
แต่ว่าพอไปเจอกันแล้วเอ๊ะมันมีจุดร่วมเว้ย
อืม
อ่าเช่นเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าประชาธิปัตย์เนี่ย ตอนนี้มีนโยบายว่าจะเดินไปสู่เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
แล้วก็เคยทำเรื่องกระจายอำนาจมาอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เด็กรุ่นใหม่คุยกันเนี่ยเขาคุยกันประเด็นอย่างเช่นเรื่องของ แอล จี บี ที
อืม
นะครับเอ๊ะเขาเห็นตรงกัน
อืม
นี่ครับพอเราเอาบางประเด็นหรือเอาเนื้อหาสาระเป็นตัวตั้งเนี่ย มันก็จะทำให้มันก้าวข้าม ความขัดแย้งไปได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็แม้เราเอาเรื่องประเด็นนโยบายหรือประเด็นปัญหาเป็นตัวตั้งแล้วเห็นไม่ตรงกันเนี่ย
อืม
นะฮะอย่างเช่น สมมุติเราพูดเรื่องอะไรยาเสพติดนะ
ครับ
กัญชาอะไรเงี้ยนะว่าเอ๊ะควรจะทำให้ ถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายสมมุติอาจารย์เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วยเนี่ยผมว่ายังไงการถกเถียงกันมันไม่มันไม่นำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงแบบถ้ามันเป็นเรื่องของบุคคลเป็นเรื่องของพวก นี่สุดท้ายก็เรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มันควรจะเป็น จุดร่วมของทุกฝ่ายนะครับ แต่ว่า ผมก็มองว่าการเมืองที่สร้างสรรค์ในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยวันนี้ก็ต้องมาถึงจุดที่ผมยืนยันอีกครั้งว่า มันเลยเรื่องของการที่มาคิดมาตรการทางกฎหมาย แล้วก็ไปฝากความหวังไว้กับ เจ้าหน้าที่รัฐ นะครับเราก็ต้องหาวิธีการในการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ของประชาชนสังคมความโปร่งใสแล้วก็คนที่กล้าที่จะออกมาตรวจสอบนะครับก็ต้องไม่ไปปิดปากเขาตรงกันข้ามต้องหาทางส่งเสริม ให้รางวัลเพื่อเป็นการถ่วงดุล เมื่อเช้านี้ผมเปิดข่าวก็ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษลาออก
เพราะอะไรครับ
เพราะบอกว่าไปให้ข้อมูลกับกรรมาธิการในสภา แล้วอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
อืม
นี่ไม่ต้องไม่ต้องมีเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ต้องไปยื่นถอดถอนไม่ต้องไปอะไรเลยแล้วก็ข้อหานี้ไม่ได้ผิด เบามากนะพูดอย่างเงี้ยเบามากไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยแต่
ให้ข้อมูลที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
เกิดความเข้าใจผิดอ่า สุดท้ายก็ลาออกนี่คือนี่คือการเมืองในรูปแบบที่ ที่จะทำให้มันเดินไปข้างหน้าได้
คราวนี้ที่คุณอภิสิทธิ์หยิบมาสามข้อถ้าผมคิดตามคุณอภิสิทธิ์ มันก็ดูเป็นเหตุเป็นผล ก็คือว่าหนึ่งเราอยากจะเห็นประเทศแก้ปัญหาอะไรจะเดินไปในทิศทางไหน เรามาระดมความคิดหรือเสนอต่อประชาชนแต่ละพรรคการเมือง
ครับ ครับ
และให้ประชาชนถกเถียงกัน
ครับ
ก็มาถึงประเด็นที่สองที่บอกว่าความแตกแยกก็น่าจะลดลง
ครับ
เพราะเรามีจุดมุ่งหมายไปในทางสร้างสรรค์
ครับ
คือประการที่หนึ่ง
ครับ
และประการที่สามก็คือว่าจะต้องไม่มีทุจริต
ทุจริตครับ
แต่ถ้าคนเข้ามาได้อำนาจรัฐหวังอันที่สามจะมีทุจริต พอถกอันที่สอง มันก็ต้องแตกกันไม่แตกผมจะแย่งชิงอำนาจคุณได้ไงแล้วผมจะได้ทุจริตได้ยังไง
ครับ
ผมก็มาถึงประเด็นที่หนึ่งว่าผมก็เลยสร้างนโยบายเพื่อที่จะรองรับสิ่งที่ผมจะกินได้หรือพรรคพวกผมจะได้ด้วยในอันที่สาม ตกลงคุณอภิสิทธิ์จะว่าไงสามข้อของคุณอภิสิทธิ์แต่ผมเรียงกลับใหม่
ก็ก็ก็ที่อาจารย์เรียงกลับมาเนี่ยก็คือการเมืองเก่าไง ก็ผมก็กำลังจะบอกว่าตกลงเราจะเอาแบบเก่าหรือจะเอาแบบใหม่
และเรียงกลับมาเนี่ยคุณอภิสิทธิ์จะกันได้ยังไง
กันได้หรือ
เรียงกลับมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาโกงแล้วเขาแบ่งด้วย
คือคือในเมื่อ
ตกลงประชาชนก็ได้ประโยชน์ในแง่ตัวบุคคลแต่ประเทศชาติจะเป็นไงช่างหัวแต่ว่าคนที่เลือกก็ได้ประโยชน์
ก็ก็ผมก็กำลังจะบอกไงครับว่าไอ้ของเก่าเนี่ยมันมีมันเคยเห็นกันมาแล้ว นะครับถ้าบอกว่ายังจะทำแบบเดิมๆมันก็จะเป็นแบบเก่า เราเข็ดหรือยัง นะครับถามว่ามันจะมีคนที่ยังอยากจะทำแบบเก่าๆไหมมันมีแน่
อืม
นะครับซึ่ง เดิมก็มีกลุ่มการเมืองนักนักการเมืองที่เป็นอย่างนั้น นะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยคนที่คิดจะมาสร้างการเมืองใหม่หรือเคยพูดเอาไว้ว่ามีหน้าที่ในการสร้างการเมืองใหม่มาทำเสียเองเนี่ย มันก็เป็นการเมืองเก่านั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเอา มันต้องให้สังคมเป็นคนชี้เป็นคนตัดสินต่อไปว่าเราจะเอาการเมืองเก่าหรือการเมืองใหม่ นะครับและอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวเฉพาะนักการเมืองมันก็เกี่ยวไปถึงสื่อมวลชน มันก็เกี่ยวไปถึงภาค ธุรกิจเอกชนนะครับว่าเราจะจำนน กับแบบเก่าหรือเราจะช่วยกันพาการเมืองออกจากการเมืองเก่า
และการเมืองใหม่ที่คุณอภิสิทธิ์อยากจะเห็น การเลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยมันมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับการเมืองใหม่ไหมครับ
ผมก็อยากจะให้พรรคการเมืองก้าวไปถึงอีกอีกขั้นหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมของสมาชิก หรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปอย่างกว้างขวางมากที่สุดเพราะว่าถ้าเราไปสู่จุดนั้นเนี่ย เราก็น่าจะลดอิทธิพล ของทุน นะครับของการที่พรรคการเมืองตกอยู่ภายใต้อานัตของบุคคลของครอบครัวของผลประโยชน์ได้มากขึ้นซึ่งก็จะสอดรับ กับสามเรื่องที่ผมพูดเพราะว่า หนึ่งการที่เราให้ผู้บริหารสูงสุดของพรรคเนี่ยต้องมาจากการเลือกในวงกว้าง
อืม
ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผู้นำพรรคหรือคนที่อยากจะมาเป็นผู้นำพรรคต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาของประเทศยังไง
อืม
นะครับสองเนี่ย เมื่อเขามาจากฐานของประชาชนแล้ว นะครับแล้วก็ยึดเนื้อหาสาระเป็นหลัก นะครับการตัดสินใจทำงานทางการเมืองก็ต้องไปในแนวของการสร้างสรรค์ นะครับแล้วก็สามก็คือความโปร่งใสที่มันเกิดขึ้นก็จะเป็นตัวช่วย ในเรื่องของการลดการทุจริตคอร์รัปชัน
คุณอภิสิทธิ์คงจะมีสมมุติฐานว่าถ้าสมาชิกของพรรคเลือกหัวหน้าพรรค แล้วหัวหน้าพรรคก็จะได้ไปเพื่อที่จะ มีโอกาสไปเป็นนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำประเทศแล้วก็จะได้ดำเนินการตามนโยบาย
ครับ
แต่คุณอภิสิทธิ์ลืมไปแล้วหรือเปล่า มันมีคนที่คิดว่าหัวหน้าพรรคไม่จำเป็นต้องเป็นนายก เขาก็เสนอคนอื่น ในอดีตเราก็เคยเห็นหัวหน้าพรรคคนหนึ่งเสนอผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปเป็นนายกเพราะว่าเป็นน้องของคนนั้นคนนี้และต่อไปก็จะเอาคนนอกคนโน้นคนนี้ตกลงของคุณอภิสิทธิ์เลือกไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
แต่ คือตอนนี้ตอนนี้อย่างน้อยพรรคการเมืองก็ต้อง ไม่ใช่ต้องนะมีสิทธิ์ในการที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งมันก็ช่วยเกิดความโปร่งใสขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
แต่มันยังกันอย่างสิ่งที่ผมพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
เอากันไม่ได้หรอกครับกันไม่ได้หรอกครับแต่ว่ากระบวนการทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเริ่ม มีคำตอบในตัวของมันเองมากขึ้นนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าอย่างเช่นสมมุติว่ามีพรรคการเมืองไหนเนี่ย อุตส่าห์ ให้มีคนเสนอตัวแข่งขันกันมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าถึงเวลาจริงๆบอกเอ้ยคนเป็นหัวหน้าพรรคไม่ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะเดี๋ยวต้องเสนอชื่อคนอื่นไปเนี่ยสังคมก็จะเริ่มมองชัดเจนขึ้นว่าแต่ละพรรคการเมืองมันเป็นยังไงกันแน่
ครับเสียดายมีเวลาเท่านี้ครับเอาไว้พบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ครับสวัสดีครับ